เนื้อย่างซอสแจ่วบังโต เละไปไหนอะ
ดูเนี่ยแหละอ๋ออ๋อซอง
ซองอะซองไปไหน
เนื้อย่างซอสแจ่วบังโตอ่าส่วนตัวได้ลองกินมาบ้างแล้วก็คือ
เป็นไงอะ
ดีอยู่ดีอยู่
อืม
ลองดู
อืม
<laughs> มึงหิวแหละ
แล้วให้มารีวิวไง
อ่าอ่า
มันก็ต้องกินอันส่วนประกอบที่มีอะไรบ้าง
ขนมปังแซนด์วิชเอาเอาเปอร์เซ็นต์ได้ไหม
โอ้
สี่สิบสามจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ patty เนื้อสูตรเนื้อแท้นะครับ ยี่สิบห้าจุดยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอ
รวมๆอ่ะรวมๆโอเคนะเนื้อเนื้อไม่กลิ่นเนื้อชัดรสชาติมันจะคล้ายๆถ้าใครเคยไปกินเนื้อแท้อะมันจะมีเมนูหนึ่งคือสเต็กเนื้อจิ้มแจ่วนั่นแหละมันมันคือตัวนี้เลยแต่ว่าเนื้อมันเป็นเนื้อบดมันจะหอมเนื้อแล้วก็หอมซอสเป็นยังไงบ้าง
ดีดีดีอร่อย
ไม่ได้ช่วยกูเลย
<laughs> มานั่งเป็นเพื่อนไง
รวมๆอ่ะดีนะเนื้อดีขนมปังดีแต่ว่าตอนอบน่าจะอบไวไปนิดนึง
คุ้มค่ากับราคาที่ซื้อนะเต็มสิบให้สิบเลย
เท่าไหร่ มา
ราคาที่ซื้อเท่าไหร่
ราคา
สี่สิบเก้าเอ้ยเท่าไหร่วะใช่ปะสี่สิบเก้าใช่ไหมอ่าสี่สิบเก้าบาทหาซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขานะครับ
ไม่รู้จำไม่ได้ อย่าลืมไปตำกันอร่อยอร่อยจริงอร่อยไปหมดประโยชน์แล้วไป